เชิญเลยค่ะ มาในเพลง Merry Christmas ค่ะ ใช่ป่ะคะ อ่าน เอาไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่เหรอคะเอาโอเคไม่ใช่เพลงอะไรอะคะ ชักดิ้นชักงอเหรอคะ ห่างๆได้นะลูกห่างๆได้เพราะคุณอยู่กันแค่นี้เองอ๋อหรือว่าต้องมีท่าที่ต้องจับมือ ไม่มีนะโอเคค่ะ
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮ่าฮ่า hello สติกเกอร์อันโตโตส่งมาชวนชวนแชทตลอดวันน่ะมีเธอ มันก็ดี มันก็โอ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ในใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ นั่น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 ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love ไลค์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 ทุกรูปที่เอาลงแอบดีใจที่เธอคอยตามฉันตลอด มันก็ลุ้นลุ้นลุ้นวันที่เธอจะไม่บอดบอกความจริงจริงจริงกันสักที มีเธอมันก็ดี มันก็โอ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ในใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอนั่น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 ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say it hey อ่ะอ่ะ จะ love ไม่ love ปอดดี
Please tell me you love me. ฉันไหวหรอกพวกคุณ
Can you say something? Say la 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 la. ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love ฮ่า
สองคนข้างหลังชิดมาตรงแถวที่สองเลยลูกแล้วหนูขยับขึ้นหน้าอีกหน่อยลูก ขึ้นไปอีกค่ะอีกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอข้างบนถ่ายภาพนิดนึงนะคะ เดี๋ยวประมาณเที่ยงนะคะบ้านผีสิงที่เขาไปเป็นผีอยู่ข้างบนเขาจะมาโชว์ความสามารถพิเศษ